น้องนำโชคสวัสดีพี่ๆทุกคนครับ วันนี้น่ะ ผมน่ะ เห็นเขียดก็เลยให้แม่หยิบมาไว้บนหัวหนู ถามพี่เขียดสิ พี่เขียด พี่เขียดหลงกับเพื่อนหรือครับ ถ้าหลงกับเพื่อนน่ะไปอยู่กับผมก็ได้นะครับ ที่บ้านผมน่ะกลางคืนก็จะมีแมงเม่าทุกวัน พี่ก็จะกินแมงเม่าไปเลย เห็นไหมครับ พี่ๆครับ แม่ผมนะเอาเขียดไว้บนหัวผม ดูนะครับว่าจะได้นานกี่นาที อู้นานอยู่นะครับ พี่เขียดทำไมไม่กระโดดหนี โอ้ น้องนำโชคเก่งจังเลย ให้พี่เขียดขึ้นหัวด้วย อ่า หนึ่งนาทีผ่านไปแล้วพี่เขียดยังไม่ลงจากหัวผมเลยครับ นี่นะครับ พี่กี้ครับ เดี๋ยวดูนะครับว่าจะได้กี่นาทีครับ พี่เขียดลงได้นะ ถ้าพี่เขียดอยากลงนะกระโดดลงได้เลย อ่า พี่ๆดูนะครับ ว่าพี่เขียดจะอยู่บนหลัง บนหัวหนูน่ะได้กี่นาที อู้อู้อู้ยังอยู่ ยังอยู่ ยังอยู่ เดินแล้วค่ะ เดิน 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 จะได้กี่นาทีเนาะ ทำไมพี่เขียดถึงไม่โดดหนี อ่า พี่ๆดูนะครับ ว่าพี่เขียดจะจะอยู่บนหัวผมกี่นาที สองนาทีผ่านไปละ ยังอยู่นะครับ พี่ๆครับ พี่เขียดยังอยู่บนหัวผมครับ สองนาทีผ่านไปแล้วพี่เขียดก็ยังอยู่บนหัวผม สงสัยจะให้แม่เอาไปเลี้ยงที่บ้านแล้ว นี่ยังอยู่บนหัวผมเลยครับ พี่ๆครับ พี่เขียดทำไมไม่โดดหนี พี่เขียดโดดหนีได้นะ โดดหนีสิคะลูก อ่า โดดเลยค่ะ อ่ะ เอาปล่อยดีกว่า อ่ะ ไปเลยนะคะ พี่เขียดไปเลยค่ะ อ่า ไปเลยค่ะ <laughs> ไม่เอานะลูกนะ ขอบคุณพี่ๆที่รับชมนะครับ ขอบคุณครับ